สิให้เพิ่นแบบมีความเชื่อมั่นในตัวเฮานะมีแบบใดคือว่า
<laughs>
ฮะ
โอ้ยคือสิให้หอมแก้มก็หอมบ่ได้ดอกเนาะแพรว่า
เห็นว่าแบบว่า มีความจริงใจบ่หรือว่ามีความซื่อสัตย์ต่อพ่อหั่นนะ
ให้แต่ความหัก
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กับพาแม่มินตามาหาแม่ฮักเพิ่นอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็มาทางบ้านสาวแพรวาเพิ่นแหละพี่น้องสบายดีเด้อทางเนี่ยเด้อ
สบายดี
สบายด
สบายดี
ี
เด้อ
เออพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามเพิ่นมานี่เฮือนซ่านเพิ่นนี่ ขึ้นโค้งหลังของหลังคานี่สิสำเร็จแล้วเนาะบ่นาเนาะ
แม่น
เป็นจังไดแม่ใหญ่เฮา
ดีใจ
ดีใจแฮงบ่
บ่แม่นมื้ออื่นนี่เชื่อมแล้วบ่จักแหล้ว
คือสิแล้วบ่มื้อ
อันนี้เพิ่นยังละ
ยังบ่แล้วดอกยังเด็ก
ยังบ่แล้วเด้
โอ้ถ่าเล็กเนาะ
โอ้
แม่น
เพิ่นรอเล็กอีกเนาะ
วัดค้านผู้ใดเล็กนะ
คันมีเล็กนี่ถือว่าแล้วมื้อนี้
โดยแล้วมัน
ยังรอแต่เล็ก3เส้นบ่
แล้วอยู่
สี่เส้น
สี่
4เส้น เส้นบ่ใหญ่ๆแต่ละเส้นหั้นนะเนาะ
โดย
พอเพิ่นใส่โครงหางได้แฮงงามเนาะแม่มินตา
แม่นกว้างขวางอลังการ ห้องนอนนี่ทั้งหมดนี่มีจักห้องก็4บ่
สาม
3ห้อง ห้องน้ำหนึ่งพี่น้องเอ้ย มีคนอยากลอกเลียนแบบไปได้เฮือนเจ้าได้ไหมไว้
สนใจแล้ว
<laughs> มีคนสนใจอะไรได้
เพิ่นว่างามเด้
งามเพิ่นว่าเนาะ
แต่ว่าที่
แต่
เฮ็ดก็บ่หลังใหญ่ส่ำนี้ดอกเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าเพิ่นเห็นแบบแล้วเพิ่นมักหั้นนะ มีผู้สนใจ
ซ้ำนี่
เพราะ
ซ้ำนี่นี่เบิดงบเท่าใดแล้วเพิ่นว่า
50 ปลายล้านเลย
อ๋
อะไร
อ๋อ
อ50กว่าล้านอะไรพี่น้องเอ้ย
50 ปลายล้านกีบ
50 ปลายล้านบ่รวมชื่อโรซิง
โอ้ยังบ่ทันได้รวมนะ
บ่ทันได้รวม บ่รวมชื่อโรซิงบ่รวมชื่อดิน
ทอแต่เห็นแต่โค้งอันนี้แหละนี่
โอ้
เพราะ
กับปูนอันนี้แหละรวมหมดอันนี้แหละ
นี่
โอ้
50
ทั้งบล็อกทั้งแห่ทั้งทรายรวมเบิดหั้นนะ
2 ล้านปลาย
บ่รวมแต่แผ่นมุง
บ่รวมแต่แผ่นมง โลซิ่งนี่ยังบ่ได้ซื้อเนาะ
50
แม่น
50 กว่าล้าน
แต่ อันนั้นจักสิเท่าใดอีกแล้วบาดนี้เนาะ
แพงแน่นั่นก็ได้เม็ดหนึ่งบ่แม่น200-300 พุ่นบ่
คือว่า ประมาณ40,000เนาะ
บ่เม็ดหนึ่ง
แม่น 30,000ปลายเพิ่นได้นะ
180 นะสุดถ้าสีแล้ว เม็ด160
โอ
ของไทยถ้าเป็นของเวียดแล้วมันจะเป็นเม็ดเซา
้ อืม
เม็ดเซาแล้วเม็ดละ100ปลายของเวียด
ถึก
อันนี้เพิ่นสิเอาของไทยเลยติเนาะ
ราคาแพงถือว่าหนานี่180เม็ดหนึ่งเนาะ
แม่น
ยังแต่โลซิ่งอ๋อโลซิ่งนี่แฮงสิแพงแล้วเนาะมันโครงหลังคาใหญ่เนาะ
แพง
เมื่อกี้นี่เห็นทางอ่ะนะ พอลุงเพิ่นมาถามมันน่ะอยากเอาดินเขาเฮือน
โดย
<laughs> รถเท่าใดก็บ้านเฮานี่
250,000
250,000ได้ตันพร้อม
250,000น่ะดันเขาพร้อม
ด้านนั้นก็
จำกันแล้วกับบ้านเฮาเนาะ
แม่น
บ้านก็คือว่า ยิ่งใหญ่เลยพี่น้องเลยถือว่าเท่าที่เห็นมายังเป็นหลังแรกเนาะวะนะเนาะ
เออ
แบบว่าที่แบบทุ่มสุดขีดเลยได้นี่แม่ใหญ่
โดย
แม่ใหญ่คิดจังใด
แม่ใหญ่ไม่ได้คิดไม่แต่ดีใจแม่ใหญ่
บ่ได้คิดอย่างไรวะ
ดีใจแล้วเนาะ
ดีใจ
แบบจักสิว่าจั่งใดนี่ก็ส่ำความฝันพู้นแหละ
ก็ไม่ได้นึกได้ฝันว่าจะได้ป่านนี้
แม่น
ถือว่าบุญฮอดยอดถึง
เป็นบุญวาสนาก็แม่น
โดย
แล้วแม่มีหยังแบบสิมอบให้ทางอะนะ ลูกเขยบ่หรือว่ามีแนวอยากเว้านำเพิ่นบ่ตอนนี้
แต่มันยังบ่มีแน่ ที่เว้าเดี๋ยวนี้ยังบ่มี
ยังอึ้งอยู่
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 ยังคิดบ่ออกเนาะ
ยันว่าโอ้ลูกอะนะขอบมกขอบใจจังซั่นจังซี่
มีแต่ดีใจมีแต่นั่นดีใจนำเพิ่นผู้เฮ็ดให้
อืม
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นเนาะ
โดย
ที่แบบเพิ่นน่ะ สงสารหรือว่าเห็นคิดอะนะฮักแพงเฮาว่าซั่นซะ
โดย
เพิ่นฮักเบิดครอบครัวฮักทั้งอะนะ
แม่น
สาวแพรวาเพิ่นเนาะ
ฮักแพงเบิดคู่คน
ย้อนว่าเราฮักเราแพงในเราจึงมอบเบิดทุกสิ่งทุกอย่างให้อะนะ ฮักทั้งกายทั้งใจทุ่มเทบ่ได้นี่
โดย
ก็ เพราะว่าทั้งๆที่ เราก็ยังบ่ได้ข้ามมาฮอดมาถึงจักเทื่อเนาะ
ยัง
ยังบ่ทันได้เห็นกันครับ
<laughs>
<laughs> เห็นแต่ในอันวิดีโอคอลเนาะ
ทั้งแม่ก็ได้คุยนำเพิ่นเรื่อยอยู่บ่
บ่ได้คุยจักเทื่อได้แม่
<laughs> ไม่ได้คุยกับเรา
โอ
บ่
้
เอ้า
บ่ได้คุยจักเทื่อแล้ว
แม่บ่นั่นบ่กล้าคุยนำเพิ่นบ่เลยจังได๋
แม่บ่กล้าคุยนำเพิ่นแล้ว
บ่กล้าคุย
บ่จักคงคุยย้านบ่เข้าใจบ่
ยังบ่เข้าใจบ่
แม่นแหละ
ให้ลูกสาวคุยแล้วก็ย่า
แล้วก็ฟังภาษาไทยบ่ค่อยเข้าใจบ่
โดย
เพิ่นไปอยู่ฮ่องกง
เพิ่นก็เว้าอยากคือพู้นแหละทางคน
บ่แม่นฮ่องกงว่าไปแล้วแม่มินตาอยู่ไต้หวันหลายแล้วเราก็เสียงปากเราก็อยากคล้ายคนจีนนะ
ไต้หวัน แม่น
เนาะไผว่าเนาะ
ฟังบ่อยากเข้าใจเดะทำอิฐน่ะ
แม่นเฮาพังเพิ่น
แฮงแล้วแหละแม่นี่
ทำบิดนี่ก็บ่ค่อย
เออ
เข้าใจ
เข้าใจ
ภาษาไทยยังบ่เข้าใจเขาเว้า
<laughs>
แล้วโลด จักกับภาษาลาว
เด้อบัดมือขึ้นเฮือนนี่เนาะจักสิ โอ้
เอาตู้มางานบ่ <laughs> ม่วนพร้อมเด้อเนาะ
เฮ็ดจังได๋แม่ ฮ้อนก็คักเด้อแม่เด้อ
<laughs>
ฟ้อนก็บ่เป็นแล้วแม่นี่
เป็นจังได๋แพรว่านี่ จักสิว่าจังไดเนาะ มีหยังแบบที่ คือเพิ่นทุ่มเพิ่นเทเฮาหลายปานนี้แล้วมีหยังอยากแบบ สิให้เพิ่นแบบมีความเชื่อมั่นในตัวเฮาหั้นนะมีแบบใดแพรว่า
<laughs>
ฮะ
โอ้ยคือสิให้หอมแก้มก็หอมบ่ได้ดอกเนาะใช่ว่า
เรียนว่าแบบว่า มีความจริงใจบ่หรือว่ามีความซื่อสัตย์ต่อพ่อหั้นนะ
ให้แต่ความหักความซื่อสัตย์นี่แหละ
โดยก็สำนั้นแล้วก็โอเคเลยพ่อเนาะ ที่เราต้องการที่สุดก็คือความจริงใจและก็ความ ฮักความแพงนั่นแหละเนาะ
โดย
ก็ เพื่อเพิ่นมาฮอดนะมื้อเพิ่นมาฮอดมาถึงเนาะ แบบว่าเฮาก็จริงใจต่อเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดดีกับเฮาเด้แม่นล่ะว่าเนาะไผว่าเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นทุ่มเทเบิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหั้นนะ
บ่แม่น บ่แม่นเราคุยกันทุกมื้อบ่
โอ้เพิ่นก็คุยกันนั่นแหละหากว่าเพิ่นอยากถามทางอันแม่แพรว่าตื่มอีกแล้วเนาะ บ่ว่าแต่เฮือนได้พี่น้องเอ้ยรถนี่ก็แม่นจักไผว่า
ปัก
แม่น
เด้ๆพี่น้องเอ้ยโอ้
นี่ๆตัวเด็ดนี่
หากบ่กล้าขี่ไปตลาดเพราะว่า
อืม
เพิ่น
คัน
ขี่อยู่เพิ่นขับบ่เป็น
อ๋อ
ขี่ในบ้านได้อยู่
<laughs> ขี่ได้
บ่กล้าขี่ไปญาติ
แม่น
ดีใจพี่น้องเอ้ย บ่จักแนวสิว่าเราอะเนาะของก็แนวมันแหละเนาะแม่เนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้เฮามันเหลือเกินหั้นนะเนาะ
เนี่ย โดยแต่ได้ช่องห้องแม่ก็ยังดีใจแล้วนะผมบ่เคยได้
แม่นๆ บัดนี้แหละ อีสานก็แบบ ขึ้นกับเพิ่นเบิดเนาะแม่เนาะ
โดย
เพราะว่ามันยังออกแบบลาวเบิดนะพี่น้องเอ้ยโอ้แม่เราก็บ่จักแนวสิว่าเราว่าดีใจเอาซื่อๆแล้ว
เพิ่นออกแบบมาให้ช่างไล่เชื่อมอย่างเดียว
โดย
แม่น อันนี้ก็
แล้วก็ระดับโฟร์แมนพุ่นเด้
ทั้งพ่อนี่ก็เล่าก็ แล้วเป็นเบิดเด้เราก็เลยแนะนำมาแบบนั้นเนาะใช่ว่าเนาะ
อืม
โดย
คันว่าเราอยู่นี่ก็เล่าเพิ่นแหละสิเป็นคนเฮ็ดเองนี่ตามเบิ่งนี่แต่ว่าเราบ่ได้อยู่ซื่อๆ เพิ่นน่ะเวียกหลาย คือว่าปี2000เท่าใดเพิ่นสิมาน่ะ
2025
2025พุ่นใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมาน่ะเนาะ หากแต่ว่าเวียกเพิ่นนี่หลายสุดๆเลยเพราะว่าเพิ่นเป็นหัวหน้า เบิ่งงานหั้นนะถ้าว่าเพิ่นมาแล้วก็มันก็จะบ่มีคนเบิ่งงานเด้
แม่น
เพราะว่าเราเป็นหัวหน้าหมู่ เพราะว่า
ยังดนนี่เนาะยังเป็น
แม่น
ปี
ยัง2 ปี
ยัง 2 ปี
เออ
อากปัน2023
ยังปีหนึงนะเขาสิว่าแล้วก็ ปี2025ถ้าเรามาต้นๆนี่
ปีหนึงปี
ก็แสดงว่ายังปีหนึงเนาะ
โดย
ถ้ามาต้นๆเดือนหั้นนะ เป็นจังได๋บ่น่ะเจ้าว่า
โอ้ยอดใจรอหน่อยแหล้วจักหน่อย
<laughs> ทางแพร่ว่าเนี่ยก็กินฮอดเพิ่นอยู่บ่
คิดฮอด
อยากให้เพิ่นมาไว้อยู่บ่จักก็ได้
อยากให้มาไวอยู่
ที่แรกแล้วก็ว่าสิมาอยู่ วันนี้ล่ะงานก็เวียกหลายก็เลยโจ้อีกก้อนแล้วว่ะ แล้วว่างบประมาณเฮือนนี่ตามพ่อเพิ่นเว้านี่บ่ได้น้อยได้เพิ่นว่าประมาณล้านกว่าบาทสิแล้วนะ
บ่ฮอดดอก
แล้วเว้าได้ สิประมาณฮอดพุ่นแหละแล้วว่าเพื่อสำเร็จคักๆแล้วอ่ะ ก็พังไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้หาก็ได้50กว่าล้านก็ประมาณแสนกว่าบาทเนาะตอนนี้
พันฮอดแสนกว่าบาท
บ่ฮอด
พันฮอด
แปด
มันอยู่ลาว
เออยังบ่ฮอดเลยเนาะ
60ปลายล้าน
80,000
เออแม่นอยู่
ของมันแพง
ยังบ่ฮอด
อืม
เพราะว่าถ้าอยู่ไทยนี่ไปอ่านอยู่ใน YouTube นะเบิดอยู่ประมาณ480,000ว่า
โอ้
เพราะว่าอยู่ลาวมันเครื่องมันแพงเนาะมันขึ้นนำตัวนั้น
หากอยู่ลาวเฮาเครื่องแพงเนาะ
แต่อยู่ไทยมัน
แม่นนะ
มันบ่แพงแต่ขนาดว่ารถ
โยยันว่าเพื่
ดินเข้าเฮือนมีแต่
อแบบว่ามันยิบปะย่อยหั้นนะ
100ปลายเนี่ย บ้านเฮามัน200,000ปลาย บ้านเขานั้นรถละ100ปลาย
บ่แล้วก็มันทบครึ่งเนาะ
แม่
ครึ่งกัน
สองเท่า สองเท่าเครื่องอยู่ทางฝั่งไทยอะนะ ก็เลยแพง
ส่วนหลายบ้านเรามีแต่ทรงแบบนี้เนาะเฮือนเนาะ
ช่วงแบบนี้แหล้วอยู่ไสจ้ะ
ทรงนี่นี่หากะอยู่บ้านเฮานี่หากำลังเดียวนี่บ่ ทรงแบบนี้
โดย
บ่มีผู้ใดคือได้เฮือนแม่นี่
หากัน แม่น
แบบมาแต่ไกลเนาะมาจากไต้หวันพุ่นเด้
แบบมาแต่พ่อพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย มาแต่ป่าป่าทั้งไต้หวันพุ่นแหละมาแต่น้ำพอ <laughs> พอฮักพี่น้องเมตตาพี่น้องเอ้ย แล้วก็ อยากให้อะนะทั้งแม่นี่แหละเนาะ อะนะมีเฮือนมีชานอยู่แล้วก็ ที่แรกเพิ่นก็ว่าสิตัดสินใจว่าถ้าเพิ่นมาเพิ่นใดเพิ่นว่าสิเฮ็ดน่ะ บัดนี้แล้วก็เบิ่งทางครอบครัวนี่ก็เฮือนชานก็หลายคนก็บ่มีที่พักที่เช่าก็เลยอยากเฮ็ดใหญ่ๆเพิ่นว่า อยากให้ทุกคนน่ะ ได้อยู่สะดวกสบายหั้นนะ บัดนี้ก็โอ้มาเห็นแล้วก็ดีใจนะแม่ใหญ่ <laughs> คือเพิ่นสิจ้างตู้มาอยู่ได้บัดแล้วนี่ว่านะ
อืม
เฮาก็ได้สิคือสิได้มาพ้อน้ำเพิ่นอยู่บ่จักแหล้ว
ได้ขึ้นกับฮอดนั่นแหละ
ขึ้นได้ขึ้นได้ติ
ฮะ
ขึ้นได้ติ
ปีนี้น่ะปีหยังก็
พระเจ้าผู้อาจารย์เพิ่นว่า ยังเพิ่นฮอดปีมาลง ตกปีเดือนห้าเพิ่นน่าจะแม่น
ถ้าหากเดือนหาไปแบบว่าสงกรานต์ล่วงพุ่นน่ะแม่นปีมาลงแหละเฮาอันนั้นมันบ่ได้
บ่ เฮ็ดบ่ได้เพิ่นได้
เดี๋ยวนี้น่ะสังขารล่วงแล้วยังบ่ได้ล่วงได้เดือนหาสงกรานต์นั่นเด้
เอากันภายนี่กับนั่นเนาะกับว่าปีใหม่เดือนหนึ่งกับปีใหม่
อืม
ปีใหม่สากลน่ะนี่นั่นมันบ่ได้แม่นกับอันน่ะ
เออ
ปีใหม่ลาวพุ
จ้ะ โอ้ปีใหม่ลาวพุ่นน่ะนั่นน่ะ
ปีใหม่ลาวเดือนห้า
จังเปลี่ยน
ปีใหม่ก็เป็นปีมะโรงเนาะปีใหม่เดือน
แม่นแม่น
เดือนห้าแล้วแม่นปีมะโรงแหละ
อันปีใหม่อันที่ว่าเฮาสิฮอดนี่อันนี้เขาเอิ้นปีใหม่สากลได้นี่น่ะ
ปีใหม่สากล
เพราะว่ามันพศเด้นี่
ยังขึ้นได้อยู่เนาะ
แม่นได้เป็นหยัง
เดือนที่แล้วขึ้นได้
ข้าวเฮ็ดแหละ
<laughs> เอาเฮ็ดไว้ๆจึงได้ขึ้นเพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบจวดจ้าแล้วก็มัน
หากแม่มันเนาะขึ้นนอนไว้ก่อนแม่นั่นของเพิ่นว่าขึ้นมาได้แล้วขึ้นนอนแม่
<laughs> เออ
นอนแล้ว
ขึ้นบ้านนี่แล้วนะหมู
โอ้ โหดีคือกันบัดแล้วมาเฮาจังเฮ็ดพิธีต่างหากเนาะ
โดย
นอนละมื้อ
เอามือเอาวันมืองามยามดีว่าซั่นซะ
โดย มือก็ขึ้นเด้บ้านนี่มือ11ค่ำแห้ง11ค่ำ
เออ แม่นอยู่
เฮ็ดบุญแน่ขึ้นเฮือนแน่บ้านนี่ก็ทางนั้นขึ้นเฮือน
เพิ่นเฮ็ด บุญเฮ็ดหยังเนาะก็งามแหละ
โดย
แต่ละคนนี่ก็ถือว่าจะเคยแล้วก็แม่ย่าเจ้านะ
สามเคยแล้วนะ
สามเคยสามเคยทั้งไผว่านี่บ่
โดย
โอ้ ได้สามเคย ลูกไผ่เด้
ยังบ่ได้
ยังบ่ได้จักไผ่
ยังเอาผู้หนึ่งนะพัดปะ
แสดงว่าได้แต่ลูกเคย ลูกเคยไกลๆนี่มีแต่แพร่ว่านี่บ่
ไก่แห้งแล้วมีแต่ผู้นี้ก็ห่างกันใกล้อยู่บ่ไก่ปานใด
โดยอ้าวดึงสันดึงพี่ดึงน้องไปหลิ่นไปเที่ยว
<laughs>
ทางต่างประเทศน้ำเนาะ เฮาก็
โดย
นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วบัดนี้นะ เพราะว่า สิได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นได้เลยพี่น้องเลยโอเคเด้อแม่ใหญ่เด้อสำหรับวันนี้ก็สิประมาณนี้เด้อมาหลินมาเที่ยวน้ำก็ได้ <laughs> โดยขอบใจหลายๆสบายดีเด้อแพรวาเด้อ
สบายดี
โดยสบาย
โดย